สวัสดีค่ะ ทักทาย เอฟ ซี เพชรลำเพลินทุกคนนะคะ ตอนนี้บรรยากาศช่วง เย็นๆค่ำๆค่ะพี่น้อง อาจารย์นักดนตรีกำลังซ้อมนะคะ เข้ามาปรับรูปแบบการซ้อมใหม่นะคะ คือจังฝนสิตกนี่ล่ะค่ะ มื้ออื่นมีงานนะคะ ก็เลยซ้อม Say hi แน่แน่หยอกกันออกกล้องเลยนี่
ครับ <laughs>
หยอกกันออกกล้องเลยนี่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 ฮะ
เออเฮ็ดหยังน่ะถ่ายคลิป
เออ
บ่ได้หยอกกัน
เป็นจังลักหนีเฮามาคือว่าปู่ก็เฮามานำ
บ่
โอ้ย มาศูนย์ฮะ
ฟ้าใส่อีกแล้วติ
นะคะ
เบิดเร็วแท้
พรุ่งนี้เรามีงานที่ไหนคะแม่ขนส่ง
พรุ่งนี้เรามีงานอยู่ที่อ่าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ อยู่ที่แถวอ่าสมเด็จค่ะ อำเภอสมเด็จค่ะ วันต่อไปวันที่ยี่สิบเราก็มีงานอยู่ที่จังหวัดยโสธร
ค่ะ
อำเภอมหาชนะชัยนะคะ
ค่ะ คือว่าไปร้องเพลงให้นักดนตรีนั่น
บอบอเมื่อยให้
เพิ่นเล่นแล้วมันบ่มีผู้ร้องใส่แหม่ไปแม่เจ้าของคือว่าไป ไปร้องให้เพิ่นซ้อม
บิวตี้เป็นยังคือตาตูตาปู
ให้เนาะ
แสดงบทสูงยังอีก
แสดงบทโศกเนาะมื้อเช้าเพิ่นไปฟังลำจะเป็นลำโศกคักซะมันยังนั่นก็ได้
เออ
โอ้ย
เอ้ยบอลล่ำบทสูงไปเลยดอกอีคนทั้งไตนี่สูงจริงปะ
โอ้ หาเฮ็ดไปทั่วคักซะ
ตอนนี้เต้นเฮาเฮียเฮากำลังหาเงินซื้อเต็นท์อยู่
เอาสรุปมันบ่เห็นเลยบ่
บ่เห็นจ้าหาเงินซื้อเต็นท์อยู่จ้าแล้วตอนนี้พี่หลังว่าแสงซื้อผ้าคนละสามร้อยนะเขาบอกว่าคนละสามร้อยเราจะไปซื้อเต็นท์
มันใช่เหรอที่เขาจะไม่เอาขึ้นรถมาด้วย
ไม่รู้เพราะว่าพี่แบบแบกไม่ไหวหมองหลังรถหมองที่เอาขึ้นเลย
มันเป็นไปได้เหรอ
รถบัสมันอยู่ไหนอะ
อยู่ในรถคอนวอยได้ไปเบิ่งไป
ไม่มี
ถ่ายคลิปต่อก่อน ครับพี่น้องอันนี้บรรยากาศบ้านเพชรลำเพลินตอนเย็นๆนะคะ โอ้โอ แม่ครัวสาวของเรา ล้างจานอยู่ ฝั่งนี้เป็น อาจารย์นักดนตรีนะคะ โคตรโศกแม่ โคตรโศกป่ะนี่ ห่วย อะโหลเทส หาเห็ด เอาลานเวทีของเรา บรรยากาศยามแลงกำลังดีนะคะพี่น้อง อากาศเย็นสดชื่น คือฝนสิตกนี่ล่ะ
โอนแล้วต้องสลิปลงไปทางเพจลำเพื่อนแฟนเพจเลยเด้อพี่น้องเด้อนะคะร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะนะคะช่วยสนับสนุนผู้ละบัตรผู้ละใบเด้อพี่น้องเด้อมึงจะเท่าเหรียญอยู่กาฬสินธุ์มึงเท่าเหรียญอยู่ยาสู
มาเว้ารัวแถแม่กบแม่
ยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวใต้ลงกับ
Say hi
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นั่งนั่งปักสุดเด่นค่ะพี่น้อง
หันหลังใส่กันแต่ว่าไหล่ผู้ละเคียง
<laughs>
โหดคัก
เลยส้นกัน
ฝากพี่น้องนะคะ ซื้อบัตรชมคอนเสิร์ตออนไลน์สองวันนะคะ บัตรราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะ ทักไปที่ เพชรลำเพลินแฟนเพจนะคะ
แมนค่ะ เหมาสองคืนบ่
สุดผู้ใดค่ะ เหมาสองคืนร้อยสามสิบเก้าแมนแล้ว
เหมาสองคืนร้อยสามสิบเก้า
คุ้มคักคุ้มแน่
แมนค่ะ
ปักสุดพระเอกเลยค่ะ
ชุดพระเอกฟิล์มค่ะ
ชุดสีขาว
ไม่เบาได้เยอะหว่าว่าชุดเปิด
มีหัวใหญ่กว่านี้ปะ มีอันใหญ่กว่านี้ปะ
ฮะจักละหาเอา
มีผู้ใหญ่กว่านี้ปะ
คือฝนสิตกนี่ล่ะ
อืม เป็นช่วงคือเด้
ขอมีด
ตัวจะกี่ตัวอีหลีบ่บุ
ขอมีดอันนึงด้ามนึง
ยาเถาะบ่ทันได้ตากฮอดผ้าอยู่ซักไว้พู้น
มีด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 เอามีดให้เพื่อนนะเออปักมีดเพื่อนให้ไป
ให้เจ้หน่อยให้เจ้หน่อย
ซอยกันปักสุดกัน
ไลฟ์สด
ความเร็วค่ะเพื่อความเร็ว
ให้สดบ่อัน
หนึ่งเครื่องหนึ่งอีกเครื่อง
บ่
อืม
หนึ่งสามเครื่องเลย
อืมสาม
สาม
สามเครื่อง
เที่ยง
สามครั้งดิ
<laughs>
ย่างอีกก่อน
ธรรมดา
เอากล้องซ่องกล้องค่ะ
มันมันมันเป็นเรื่องปกติ
<laughs> เป็นคลิปที่หาสาระไม่ได้นะคะ พาดูบรรยากาศเฉยๆ เซฮายกินอะไรคะ
มาม่ามาม่าใส่ไข่ค่ะ
เหรอ
ดูการ์ตูนโกโกวาอยู่
โอ้ยโตแล้วไม่ต้องดูหรอกหนูนะ
ตัวละอะไรโกโกวาเพิ่งออกใหม่ใน
เหรอ
เดือนก่อนเอง
หนูมีชุดโกโกวาไหม
มี
ไม่เห็นใส่สักที
เอา ก็หนูไม่ค่อยได้ใส่อ่ะ
รอบนี้หนูได้ร้องเพลงอะไรรู้หรือยัง
รู้แล้วซีนี้กับเดอะเดงดาก็เหมือนเดิม
โอเค นึกว่าจะได้เกริ่นเพลงอันนั้น อะไรนะอะไรก็ได้อะ ทำไมไม่ร้องอะไรก็ได้ล่ะ
เฮ้ยเฮ็ดหยังก็ได้เออ
<laughs> หนูเริ่มร้องเพลงนี้ได้แล้ว ฟังอีก ฟังบ่อยๆ หนูร้องได้เลยเพลงเนี้ย มามีไปไหน
มัน
ตาหนูเป็นอะไรเหมือนคนไม่ได้นอนเลยนี่น่ะ
กระตูบ
เออ หรือนอนเยอะ นอนเยอะใช่ไหมนี่ นางเอกหน่อยนะคะ ฝั่งนู้นมีใครอยู่บ้างอะหนู
อืมก็ไม่มีใครหรอกเพราะว่าเขาเขาไปไหนกันหมดไม่รู้
เหรอ บรรยากาศดีดีว่ะ ไม่ร้อนด้วย
แต่ว่าฝนจะตกอะดีอะไรเนี่ยดีอะไรเนี่ย
อืม พี่บิวก็ว่าเหมือนฝนจะตกแหละ
ฝนจะตก
ท้องฟ้าปลอดโปร่ง โอ้ยขอบคุณค่ะ นางเอกน้อยแกะถั่วให้
ถั่วลันเตา
ถั่วลันเต้า ไม่ใช่นี่เขาเรียกถั่วอะไร เขาเรียกถั่วอะไรเนี่ย
ถั่วลันเตา
<laughs> ไม่ใช่ พรุ่งนี้เรามีงานอยู่ไหนนะ
สมเด็จ
จังหวัดอะไร จังหวัดอะไร
ไม่รู้
จังหวัดอะไรบ้านแม่อะ
กาฬสินธุ์
ใช่แล้ว
บ้านหนูเหมือนกัน
เออก็บ้านหนูนั่นแหละ
พรุ่งนี้ก็จะได้ไปกลับบ้านด้วย
จะกลับเหรอ
ไม่ใช่ ไปไปเล่นที่บ้าน
อ๋อ ขายบัตรให้หน่อย บัตรกี่บาท
สองวัน
อืมสองวัน
สองวันนะคะ บัตรราคาเขาเหมาบัตร เหมาบัตรราคา เหมาบัตรราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท
ทักไปที่ไหนคะ
เข้าไปที่เพจเพชรลำเพลินกลุ่มปิดนะคะกลุ่มปิด
โอเคค่ะ เหมาบัตรร้อยสามสิบเก้าบาทสองวันนะคะ อ่ะปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
คลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ กดตามช่อง
ฮัลโหลบิวตี้
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย อย่าลืมติดตามนะคะ ช่อง Hello Beauty
แล้วตัวเล็กๆเนี่ยมีช่องกับเขาไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อ้าว <laughs> ก็ดูแต่โกโกวานั่นแหละหนู บ๊ายบาย